เรามาไขาข้อสงสัยระหว่างที่คุณใช้เครื่อง Lumispa IO กับแอปพลิเคชัน Vera กันค่ะ หลายๆคนสงสัยนะคะว่าเมื่อเราทำการเชื่อมต่อตัวอุปกรณ์กับแอปพลิเคชันเวราแล้วเราพบว่าชื่อของตัวอุปกรณ์นั้นจะเป็นลูมิสปา o โอขีดตัวเลขต่างๆที่เป็นหมายเลขเครื่องถ้าเราจำเลขเครื่องนี้ไม่ได้เราสามารถเปลี่ยนแปลงชื่อของลูมิสปาแต่ละเครื่องนี้ได้หรือเปล่าคุณตอบคือได้ค่ะคุณสามารถเข้าไปเซตติ้งการเปลี่ยนแปลงชื่อของอุปกรณ์ของคุณนะคะผ่านตัวแอปพลิเคชันเวราได้ในเมนูรายละเอียดของอุปกรณ์ค่ะ และหลายท่านนะคะก็อาจจะสงสัยว่าถ้าเรามีเครื่องลูมิสปา IO หลายๆเครื่องเราจะสามารถเชื่อมต่อกับตัวรหัสสมาชิกนะคะหรือว่ายูเซอร์ของแอปพลิเคชัน v e r a ใน1แอปพลิเคชันนี้สามารถเชื่อมต่อตัวลูมิสปาได้หลายๆเครื่องหรือเปล่านะคะคำตอบคือคุณสามารถเชื่อมต่อตัวลูมิสปา IO โอกับรหัส t h ของคุณหรือตัวล็อกอิน แอปพลิเคชันเวลาของคุณได้หลายเครื่องเลยค่ะแต่อย่าลืมนะคะว่าเมื่อตัว Lumispa Io ทำการเชื่อมต่อกับรหัส t h e หมายแล้วเขาจะเป็นเจ้าของเครื่องนั้นไปเลยค่ะ หลายๆท่านอาจจะสงสัยนะคะว่าเมื่อเราทำการเชื่อมต่อตัวอุปกรณ์ Lumispa IO กับแอปพลิเคชัน Vera แล้วเราจะดูได้อย่างไรว่าทำการเชื่อมต่อได้อย่างเสร็จสมบูรณ์แล้วให้ทุกท่านสังเกตที่วงกลมและมีเครื่องหมายติ๊กถูกนะคะวงกลมสีเขียวนี้จะเป็นสัญลักษณ์ที่เป็นตัวบ่งบอกว่าคุณทำการเชื่อมต่อตัวอุปกรณ์กับแอปพลิเคชันได้อย่างเสร็จสมบูรณ์แล้วแต่ถ้าเชื่อมต่อไม่สมบูรณ์นะคะตัววงกลมนี้จะขึ้นเป็นกากบาดวงกลมสีแดงค่ะ และในระหว่างที่คุณกําลังเพลิดเพลินไปก,กับการทําความสะอาดผิวหน้าในแบบฉบับของคุณนะคะถ้าเกิดว่าคุณมีการตั้งค่าการทําความสะอาดผิวหน้าในแบบฉบับของตัวเองคุณจะสังเกตได้อย่างไรนะคะในระหว่างที่ทำทรีทเมนต์ว่าณเวลาไหนเราจะต้องทรีทเมนต์ที่จุดไหนนะคะสังเกตได้ง่ายๆเพียงแค่คุณดูผ่านแอปพลิเคชันเวล่านะคะบนหน้าจอ ตัวโทรศัพท์มือถือของคุณนะคะจะมีสัญ,ญลักษณ์เป็นตัวบอกนะคะว่าณเวลานี้คุณจะต้องทำทริปเมนตบริเวณไหนที่คุณตั้งค่าเอาไว้ค่ะรวมไปถึงระยะเวลาที่เหลืออยู่ในระหว่างการทำทริปเมนตค่ะก็จะสามารถดูได้ผ่านแอปพลิเคชันเวราของเรานั่นเองค่ะ ถ้าหากวันไหนคุณต้องการทำความสะอาดผิวหน้าของคุณนะคะแต่ไม่สะดวกที่จะเปิดแอปพลิเคชันเวลาและคุณจดจำได้นะคะว่าคุณมีการตั้งค่าบริเวณไหนเป็นลำดับที่เท่าไหร่ในการทำทรีตเมนต์นะคะคุณสามารถดูผ่านอุปกรณ์ลูมิสปา I.O. ก็ได้นะคะซึ่งด้านหลังของเครื่องอุปกรณ์ลูมิสปา i โนั้นจะมีดวงไฟนะคะที่เป็นตัวแสดงอยู่ที่ด้านหลังของเครื่องนะคะแต่ดวงไฟนี้จะบอกเพียงแค่ระยะเวลานะคะในการทำทรีตเมนต์ และการเปลี่ยนจุดต่างๆในการทำทรีทเมนต์นะคะคุณจะไม่สามารถดูได้ค่ะว่าบริเวณนั้นๆนะคะหรือช่วงเวลานั้นๆคือการทำทรีทเมนต์ที่บริเวณไหนของใบหน้าของคุณค่ะ และสำหรับรูปแบบนะคะในการทำทรีตเมนต์ผิวหน้าในแอปพลิเคชันเวราของคุณนะคะนูสกินได้ทำการคัดสรรล่วงหน้ามาให้กับคุณแล้วถึง3แบบนะคะนั่นคือการทำความสะอาดผิวแบบปกติคือการใช้ระยะเวลาในการทำทรีตเมนต์ทั้งหมด2นาทีหรือจะเลือกเป็นการดูแลผิวใต้ดวงตานะคะซึ่งใช้กับตัวหัวเอเซน e ์ก็ได้นะคะหรือว่าการทำความสะอาดผิวหน้าแบบด่วนในระยะเวลา1นาทีค่ะ เหนือไปกว่านั้นนะคะสําหรับใครที่อยากจะดีไซน์รูปแบบการทําความสะอาดผิวในแบบเฉพาะบุคคลหรือแบบเฉพาะคุณมากยิ่งขึ้นในแอปพลิเคชันนะคะก็สามารถให้คุณบันทึกรูปแบบของการทําความสะอาดได้ทั้งหมด4รูปแบบเลยค่ะโดยแบ่งเป็นแบบมาตรฐานหนึ่งแบบนะคะซึ่งแบบนี้เนี่ยจะติดมากับตัวแอปพลิเคชันเลเให้กับคุณอยู่แล้วนะคะและอีก3ารูปแบบที่เป็นแบบเฉพาะบุคคลของคุณนะคะซึ่งคุณสามารถสร้างรูปแบบของการทําความสะอาดได้อย่างไม่จํากัดเลยนะคะแล้วก็นํารูปแบบต่าง านนั้นมาแทนที่3รูปแบบก่อนหน้านี้ได้เลยค่ะ